สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel mew nif นะคะ วันนี้เราอยู่กันในตัวแทนเนาะก็เป็นน้องเมลอนคนเดิมนะคะ แต่ว่าเราเปลี่ยนชื่อตัวน้องเนาะเนื่องจากว่าวันนี้นะคะ เราจะมาทำคลิปแกล้งคนกันนะคะ โดยการจะแต่งชายจีบชายนั่นเองนะคะ ก็คือแบบแต่งชายจีบหญิงมันก็มีคนทำกันเยอะแล้วใช่ไหมคะ แต่เนื่องจากแบบ ก็มีน้องๆขอมานะคะ ให้แบบเราแกล้งคนแบบจีบคนในเกมอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวน้องเมลอนให้เป็นผู้ชายกันก่อนเลยนะคะ ก็คือแบบจริงๆอันเนี้ยมันเป็นอวตารชายอยู่แล้วเนาะก็น่าจะแต่งได้ไม่ยากนะคะ ประมาณนี้เนาะชุดเอาเป็นยังไงดีนะทุกคน ชุด แบบนี้มันไอ้นี่ไปปะ <laughs> เอาอันนี้ละกันเนาะแล้วก็รองเท้า แบบนี้นะคะ ดูชิลๆนิดนึง เอ่อ accessory เราก็ควรจะใส่นิดนึงนะคะ ไม่งั้นมันก็ดูโล่งไปนิดนึงเนาะ อย่างนี้ดีไหมแบบน้องดูหล่อขึ้นมานิดนึงเนาะ โอเคก็บอกเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าจีบใครไม่ค่อยเก่งเนาะ ก็เลยแบบแอบไปหามุกจีบสาวมาด้วยนะคะ แต่ว่าจะเอามาจีบชายกันนั่นเองเนาะ ก็มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงจะมีคนรับกระซิบเราไหมเนาะ ก็เดี๋ยวไปลองดูกันนะคะทุกคน หุยแบบไม่เคยจีบใครมาก่อนเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราต้องหาคนที่แบบ ไม่ค่อยมีคนอยู่ด้วยป่ะทุกคน ไม่งั้นมันก็โอ๊ย แบบ เขาต้องแซวแน่ๆเลยนะคะ เราเปลี่ยนเฟ่ดีกว่าไหมทุกคน <laughs> เฮ้ยลีลาเนาะก็แบบโหตื่นเต้นนะนะ โอเคเดี๋ยวเราหาเหยื่อก่อนนะคะ ว่าเราจะทักไปหาใครดี ก็คิดว่าเอาเป็นคนนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราลองไปขอกระซิบเขากันเลยเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะรับกระซิบเราหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันเนาะ ทุกคน <laughs> เขาจะรับเราไหม อุ้ยดูเหมือนเขาจะเมินเรานะคะ ก็วันนี้จะได้ไหม เดี๋ยวเราไปหาคนอื่นต่อแล้วกันเนาะ คนต่อไปนะคะ เราจะกระซิบเป็นคนนี้แล้วกันเนาะ เหมือนเขาจะมาคนเดียวนะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปกระซิบกันเนาะ โห วันนี้น้องเมลอนเราจะนกไหมนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ดูเหมือนจะไม่มีใครอยากกระซิบกับเราเลยนะคะทุกคน ก็แบบโอ้โห เสียใจอะ หรือเขาเห็นเราเป็นผู้ชายวะ <laughs> ไม่กระซิบ โอ้ยทุกคนดูเหมือนมันจะไปไม่รอดนะคะ ก็ ไม่กระซิบอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูอีกคนนึงกันนะคะ ก็หาคนต่อไปได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปขอเขากระซิบกันเลยเนาะ กระซิบเลย รับหน่อยเหอะแบบไม่มีใครรับเขาเลยอะทุกคน หุยรับแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราทักเนาะ ดี ครับ มาดูกันนะคะว่าเขาจะตอบเราไหม ชื่ออะไรครับ ผมม่อนนะ <laughs> มาดูกันนะคะว่าเขาจะตอบเราไหมเนาะ ชื่อแบ็ค ชื่อแบบนี้ไม่เอามาตั้งชื่อลูกแน่แน่ เดี๋ยว ซ้ำกับชื่อแฟน ฮิว <laughs> นางจะด่าเราไหมอะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็มีแฟนยังครับ โอ้ยแบบอื้อหือทุกคนเขาจะตอบว่าอะไร โหตื่นเต้นนะเนี่ยใจนี่แบบเต้นตุบตับตุบตับตุบตับ เงื้อฮ่าฮ่าฮ่าเฉลยเฉลย เขามาทำคลิปแกล้งคนครับ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ถ้าเราไม่เฉลยนะคะ เราคงโดนแฟนนางตบก่อนนะคะ โอเคก็ <laughs> นี่แหละนะ ขอบคุณครับ ไปแล้วนะ ก็แกล้งแค่คนเดียวพอเนาะ รู้สึกว่าเสียวโดนตบมากๆเลยนะคะ <laughs> ทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยเนาะ แล้วก็แอดอวตารหลักเรามาได้นะคะ ก็จะทิ้งเอาไว้ให้ตรงนี้เนาะ ให้รับแอดก็เมนเกตนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย